เรามาสัมภาษณ์ท่านวิทยากรและผู้เข้าร่วมอบรม หลักสูตรการบริหารมหาวิทยาลัยยั่งยืน Green and Sustainable University ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9-11 มกราคม 2567 ท่านอาจารย์คะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารนะครับมหาวิทยาลัยยั่งยืนนะครับ
ค่ะ แล้วรายละเอียดหลักสูตรมีอะไรบ้างคะ
ในรายละเอียดของหลักสูตรนะครับก็จะมีสอดแทรกในเรื่องของทริคนะครับหรือรายละเอียดที่จะทำอย่างไรให้สามารถ เรียนรู้เกี่ยวกับกระดานที่มีการ ranking นะครับเกี่ยวเรื่องของมหาวิทยาลัยสีเขียวและมหาวิทยาลัยยั่งยืนยกตัวอย่างเช่น UI Green Metric นะครับ THE Impact หรือแม้กระทั่ง QS Sustainability นะครับนั้นก็จะได้รับทราบ ว่าวิธีการในการที่จะส่งข้อมูลในการ ranking หรือจะทำอย่างไรให้เพิ่มอันดับ ranking เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ แล้วหลักสูตรนี้เหมาะกับใครคะ
เหมาะมากนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยและสถาบันอุดมศึกษาที่ต้องการจะเรียนรู้ในเรื่องของความยั่งยืน แล้วก็การจัดอันดับมหาวิทยาลัยสีเขียวหรือมหาวิทยาลัยยั่งยืน
สุทธิมาทีงามนะคะหัวหน้ากลุ่มวิจัยบริการวิชาการและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ผมอารักษ์อนุสปรีดาครับผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตากครับ
นายพิทูล ฟักเกี่ยวนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนไชยธานีครับ
ริยาลุปตีนะคะจากวิทยาลัยชุมชนสตูลค่ะ
พยาพยองดอกค่ะจากวิทยาลัยชุมชนสระแก้ว
ที่ร้อยโทวิเชษฐ์หลุดพาจากวิทยาลัยชุมชนยโส
และคุณยันขันจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานีครับ
ช่วยบอกความประทับใจที่ได้รับในครั้งนี้หน่อยนะคะ
ประทับใจการบริหารจัดการในมหาลัยค่ะ เห็นว่าตรงนี้จะเป็นต้นแบบที่เราจะไปประยุกต์ใช้ในการทำงานกับวิทยาลัยชุมชนต่อไปได้ค่ะ
อาจารย์วิทยากรเป็นอาจารย์เป็นคนที่แบบว่าคือมีความรู้แน่นมากค่ะ แล้วอาจารย์ก็เก่งมากเลย แล้วก็การอธิบายของอาจารย์ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เข้าใจได้ง่ายค่ะ
มีความประทับใจมากครับโดยเฉพาะวิทยากรครับท่านอาจารย์กิติกรให้ความรู้ที่ชัดเจน แล้วก็ตรงเป้าตรงประเด็นมากนะครับตอบคำถามอย่างที่เราอยากรู้เนี่ยได้ทุกคำถามเป็นผู้รู้ที่ คิดว่าถ้าใครมาฟังเนี่ยน่าจะได้คำตอบทุกคำตอบนะครับ
รู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์และทีมงานเป็นอย่างดีเลยนะครับ
รู้สึกประทับใจนะคะท่าน อาจารย์นะคะวิทยากรทุกท่านนะคะรวมทั้งทีมงานนะคะก็ให้ ความรู้นะคะแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะในการอบรมครั้งนี้ค่ะ
ใจมากแต่ก้าวแรกที่มาเหยียบในพื้นที่ของศาลายานะครับซึ่งสังเกตได้ด้วยทางกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนวยความสะดวกมีระบบหรือกลไกที่ดีสมเป็นต้นแบบของมหาลัยสีเขียวนะครับ
ความประทับใจแรกก็คือเรื่องอาหารครับว้าวมากครับเป็นรูปแบบโฉมหน้าใหม่ในการให้บริการนะครับแล้วก็ความเป็นสิ่งแวดล้อมของมหาลัยนะครับในการที่จะน่าอยู่และก็ระบบบริหารจัดการนะครับ ก็จะเป็นสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบ
ค่ะ แล้วการอบรมในครั้งนี้คิดว่าดีอย่างไรบ้างคะ
นะคะถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะในเรื่องของโกกีในเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากเดิมที่เราแค่รู้ว่ามันคืออะไร แต่วันนี้เรารู้ว่าถ้าเราจะต้องการไปถึงเป้าหมายเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างมีองค์ประกอบด้านไหน แล้วก็เป็นการที่เราได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกับตัววิทยาลัยชุมชน ที่จะทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ด้านนี้มาก่อนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ความรู้ที่ได้รับมาถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ
กิจกรรมที่เราได้เรียนรู้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เป็นความรู้ใหม่ค่ะแล้วก็ทั้งในชุมชนของเรานะคะก็จะนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปค่ะ
ซึ่งเราในตัวแทนของเรียนชน21แห่งได้มาเรียนรู้ระบบหรือกลไก และสัญญาว่าจะนำไปปฏิบัติต่อไปครับ
การฝึกอบรมครั้งนี้คือเรามาดูต้นแบบนะครับ ก็คือในเชิงวิชาการ แต่ในทางเดียวกันก็คือมหาวิทยาลัยได้ปฏิบัติอยู่แล้วนะครับในทางนี้ ฉะนั้นแล้วมันสามารถที่จะสะท้อนนะครับ การปฏิบัติที่เราจะเอาไปเป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ